โยสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการ TKM Gamer นะครับวันนี้ เราจะมา สอนโหลด Garena ครับ Garena ในมือถือกันนะ Garena ในมือถือ ครับขั้นแรกก็ไปที่ Play Store Play Store นี่ ก็ไป Play Store ใช่ไหมครับให้คุณพิมพ์ว่า GAS เท่านี้ครับก็กดทะเบียนแรกครับ เดี๋ยวก็ไปเรื่อยครับ เลื่อน ถ้าให้คนกดเข้าไปอันแรกกันครับ อันแรกใช่ไหมครับ อันนี้เป็น ที่เอาไม่รู้ผมไม่รู้อยากใช่นี่ไหมผมขอไปครับไม่ใช่ครับ นี่ ใช่ไหม หน้าเพจตัวมันจะมีครับ เดี๋ยว ถ้า ไม่มีก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมไม่รู้ครับเพราะผมเห็นมันผมโหลดมาจากในโทรศัพท์นี่ใน Play Store นี่แหละ จำไม่ได้ฮะ ครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันอีก แล้วเราจะมา เล่นเกมนี้กัน เราจะมาเล่นไม่ใช่เกมนี้ เป็นเกมกินจุดครับกินจุดนี่ครับนี่เลยนี่เลย นี่ครับ ครับ จะไปคลิปนี้ครับสวัสดีครับ